จมฟิวแล้ว ไม่เห็นตัว เม็ดขึ้นก่อนนะ ปลาเริ่มเข้าฝูงเราก็จะใช้เป็นเหยื่อเม็ดอย่างเดียวนะครับรสนิ่มอย่างเดียวนะ
ปลาเข้าละไม่จำเป็นละ ว้าว แก้มช้ำนะครับผมมาแล้วครับผม
แก้มช้ำนะครับตัวนี้ อ้วนๆเลย นินนะครับผม ถอนนะครับผม ถอนทุ่นขึ้นมาเลยครับนี่ครับ มาแล้วครับตัวใหญ่ครับ มาแล้วครับ โทฟี่เรามาแล้วครับ มาแล้วครับ โทฟี่เรามา มาแล้วครับโทฟี่เรามาแล้ว มาแล้วครับโทฟี่เรามาแล้ว มาแล้วลูกจ๋า ไม่อยากได้ มาแล้วครับโทฟี่เรา อีสกครับผม เนี่ยครับ อีสกไซส์สวยๆนะครับมาแล้วครับผม น่าจะ 5-6 ขีดครับ กำลังเข้าเนี่ยครับ แก้มช้ำ ตัวยิบ นี่ครับผม มาแล้วครับตัวที่สองเรา สวยครับ ไซส์นี้นะครับผม ที่สองครับ นี่ครับ ตัวที่สองครับผม ไซส์5-6 ขีดเหมือนเดิมครับ ครับผม ตอนนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับผม บรรยากาศก็ไม่น่านั่งต่อแล้วครับตอนนี้ประมาณ4 โมงเกือบจะ5 โมงแล้วครับ ก็มืดลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ผลงานผมก็พอใจกับผลงานวันนี้แล้วก็เลยโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานวันนี้กันนะครับ นี่ครับผลงานวันนี้ก็เป็นยี่สกนะครับ ไซส์ประมาณ 6-7 ขีดมั้งครับ5 ขีด6 ขีด7 ขีดประมาณนี้ครับ ตัวใหญ่นี่น่าจะประมาณ7 ขีด นี่ครับไซส์นี้ครับ ตัวเล็กน่าจะประมาณ5 ขีดแล้วก็พวกปลาสร้อย ตะเพียน ปลานิลไซส์เล็กๆนะครับ แต่ผลงานเรานี่ถือว่าโอเคแล้วนะครับ นี่ครับ เหยื่อเราเองนะครับ สนใจสั่งมาได้นะครับผม ปลาที่เราได้มานะครับ เราก็จะมาทำปลาส้มนะครับผม เก็บไว้กินได้นานหน่อยนะครับ เนื้อปลาตรงนี้ไม่ต้องหั่นตามผมก็ได้นะครับ คือผมชอบเป็นท่อนๆอย่างนี้เวลาไปกินแล้วอร่อยดี หนังนี่บางคนเอาออกก็ได้นะครับ แต่ผมว่ามันอร่อยดี ตอนเราเอาไปย่างแล้วมันจะเป็นไขมันออกมาหน่อยๆนะครับ ผมหั่นแบบนี้ครับ เอากระดูกออกนะครับ เหลือแต่เนื้อนะครับ แต่เนื้อล้วนๆนะครับ แล้วก็ติดหนังนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับผม เสร็จแล้วเราก็จะไปใส่เครื่องปรุงนะครับ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ข้าวเหนียวนะครับผม ใช้ ประมาณนี้นะครับหยิบกำมือประมาณนี้ครับ ก้อนเท่านี้ต่อปลาประมาณแค่นี้ กระเทียมครับตำเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณ5 หัวนะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะใส่เกลือรสดีผงชูรสเข้าไปนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับผม เดี๋ยวเอาลงหม้อครับคลุกครับ ปรุงรสด้วยเกลือนะครับผม สัก4 ช้อนครับผม 3 ช้อน 4 ช้อนครับ เสร็จแล้วก็ ผงชูรสนะครับ ผมจะตัดน้ำตาลหน่อยๆนะครับ ไม่เยอะ โอเค เสร็จแล้วก็คลุกครับผม คลุกให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวก็ใส่ถุงมัดให้แน่นๆนะครับผม นี่นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เราก็รัดแน่นๆเลยนะครับ รัดแบบแน่นๆเลยครับ เอาอากาศออกให้หมดแล้วรัดแน่นๆนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็เก็บไว้ข้างนอกสัก 3-4 วันนะครับผม ให้มันเริ่มเปรี้ยวนะครับ เริ่มเปรี้ยวเสร็จแล้วเราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้กิน เก็บไว้ได้นานนะครับผม อย่างเงี้ยครับผม ใครได้ปลามาเยอะๆไม่รู้ทำอะไรก็อย่างเงี้ยครับ ทำปลาส้มไปอย่างเงี้ยครับ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ เวลาจะกินก็เอามาปิ้งย่างทอดได้หมดนะครับผม อร่อยเลยครับผม ครั้งหน้าปล๋าวอดจะไปที่ไหน และมีเมนูอะไรมาแนะนำอีกขอติดตามนะครับผม